สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิทยุพูดจาประสาช่าง ออกอากาศโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณ 8:30 น.ถึง 9 น.โดยประมาณค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดาว สุวรรณแสง จั่นเจริญ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการพูดจาประสาช่างของเรานะคะ ก็ให้ข้อมูลข่าวสารอันทันสมัยนะคะ มาพูดคุยกันในสไตล์ง่ายๆ ฟังแบบสนุกสนานนะคะ และหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยค่ะ วิศวกรรมศาสตร์กับการประหยัดพลังงานเพื่อความยั่งยืนค่ะ และวิทยากรของเราในวันนี้นะคะ ท่านศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุล กรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านที่ 5 และเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โอ ขออนุญาตเรียกอาจารย์โอนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ดาวครับแหมดีใจครับวันนี้ได้มาพบเจอกันนะครับ
ค่ะสวัสดี
<laughs> นะครับเหมือนเราไม่เจอกันตัวเป็นๆมาสักพักใหญ่นะเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ อาจารย์โอนะคะ ช่วงแรกนะคะ ขอรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอ้ได้ครับแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็ มีอยู่ 2-3 บทบาทนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ บทบาทที่1เนี่ยครับก็ทำรายการพูดจาประสาช่างนะครับร่วมกับท่านอาจารย์ดาวนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับก็ทำมาตั้งแต่ปี 2550 นะครับโอ้โหก็เกือบ10กว่าปี15ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็มีน้องๆในทีมเนี่ยมาร่วมเยอะแยะเลยนะครับท่านอาจารย์ดาวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ บทบาทที่2ครับก็ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาตินะครับนะที่เกี่ยวข้องกับด้านที่5นะคือการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือ ชวนทุกคนมามองยุทธศาสตร์และ direction ในอนาคต นะครับว่าประเทศเราเนี่ยนะครับเราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรให้มันมีการเติบโตแต่นะครับมีความสมดุลและมันยั่งยืนครับก็คือเติบโตสมดุลยั่งยืนนะครับก็เป็นงานที่บทบาทนี้ทำมาตั้งแต่ปี 2560 ครับอาจารย์ดาวนะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับในตัวของยุทธศาสตร์ชาติตรงนี้ก็ปัจจุบันก็ช่วยทำในตัวแผนแม่บทนะครับรวมที่จะมีการปรับเปลี่ยน revision ใหม่นะครับเพราะว่าหลังจาก post covid ก็มีการมองเรื่องราวพวกนี้ รวมไปถึงก็ไปช่วยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในการมองความเชื่อมโยงลงมาถึงแผนระดับ3นะครับแผนจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมและแผนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนบทบาทสุดท้ายครับอาจารย์ดาวก็ ปัจจุบันนี้นะครับมาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับนะก็มีโอกาสจังหวะที่ดีนะครับได้มาเห็นว่า นะครับ ปัจจุบันนี้เราก็อยู่ในช่วงที่มันเป็นวิกฤตนะครับพลังงานจริงๆนะครับเป็นวิกฤตที่เป็นทั้งโลกนะครับไม่เฉพาะคนไทยแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะมาชวนทุกท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพร้อมกันเนี่ยแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับรวมไปถึงและถ้าเราปรับเราเปลี่ยนเนี่ยช่วยประเทศนะครับช่วย ชาติแล้วก็ช่วยเราได้อย่างไรครับอาจารย์ดาวครับก็เป็น3บทบาทครับที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ครับครับผม
ค่ะ เรียกว่าเป็นบทบาทที่ เป็นรุ่นพี่นะคะด้านจุฬาเรดิโอนะคะด้านพูดจาภาษาช่างนะคะพี่โอแต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องพลังงานค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆนะคะก่อนอื่นเลยไม่ทราบว่ามุมมองของพี่โอต่อสถานการณ์ด้านพลังงานในประเทศไทยในปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ
ขอบคุณครับอาจารย์ดาวครับก็คงต้องบอกขออนุญาต มองเป็น2มุมนะครับมุมที่1เนี่ยอยากชวนทุกท่านมองถึงสาเหตุปัจจัยสำคัญ นะครับว่าเรามีวิกฤตพลังงานบนโลกใบนี้แล้วก็ในประเทศไทยของเราเนี่ย มีปัจจัยหลักมาจากอะไรบ้างนะครับก็มีโอกาสเขียนบทความนะครับนะก็น่าจะมีอยู่4ปัจจัยนะปัจจัยที่1ครับคือมันมีเริ่มนะครับที่จะมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจครับอาจารย์ดาวหลังจาก post COVID-19 ดังนั้นเมื่อมันมีการฟื้นตัวแสดงว่าความต้องการใช้ไฟนะครับมันสูงขึ้นนะครับเมื่อความต้องการสูงขึ้นในเวลาเดียวกันมันก็นะ demand supply นะครับทำให้โดยรวมราคามันก็ต้องมีการแข่งขันกันอันนี้เป็นปัจจัยข้อที่1นะฮะ ปัจจัยข้อที่2ครับนะที่บางทีไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือเรื่องของการชะลอการลงทุนในเชื้อเพลิงฟอสซิลครับอาจารย์ดาวนะครับซึ่งตัวนี้มันเชื่อมโยงกับการประชุมที่ COP26 นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับไปประกาศว่าเราจะเป็น Carbon Neutrality 2050 จะเป็น Net Zero 2065 เป็นต้นเนี่ย ประเด็นตัวนี้น่าสนใจครับเพราะว่า พอเรามีการชะลอตัวในการลงทุนในพวกเชื้อเพลิงฟอสซิลตัวนี้เนี่ยในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้เราต้อง อาจจะต้องมันไม่มีของดีราคาถูกนี้พูดงี้ดีกว่าเนาะนะฮะพอเราจะมองไอ้เชิงพลังงานที่มันมีราคาถูกๆเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยข้อที่2แต่ในความคิดผมเนี่ยนะในความคิดพี่เนี่ยพี่ก็คิดว่ามันคือกระแสของโลกแหละนะครับบางทีค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายน้อยลงวันนี้นิดๆหน่อยๆแต่เมื่อไปเทียบกับที่เราต้องไป รักษาพยาบาลตัวเองในอนาคตอาจจะแพงกว่าได้ นะครับปัจจัยที่3ครับอาจารย์ดาวนะฮะก็เรื่องของ geopolitics แล้วกันครับภูมิรัฐศาสตร์นะครับคิดว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมน่าจะได้ยินข่าวอยู่แล้วเริ่มต้นจากรัสเซียยูเครนมันขยายมาเป็น รัสเซียไป มีประเด็นกับทางเนโต้นะครับปัจจุบันนี้มันมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่โตไปกว่านั้นมีการพูดถึงระบบระเบียบโลกใหม่ด้วยซ้ำนะครับเรื่องของ New World Order ซึ่งแน่นอนครับ พอมันมีเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics เข้ามาเนี่ยอาจารย์ดาว มันส่งผลนะครับในเรื่องของ supply chain ครับนะครับที่มันเกิดการ decoupling แยกออกจากกันแทนที่เรามีต้นทุนในการขนส่งในการบริหารจัดการแบบเดิมๆที่เราเคยทำได้นะครับเราสามารถเลือกซื้อได้จาก2ถิ่นนี้2ที่นี้ในที่ที่ราคาถูกกลายเป็นว่าเราเลือกไม่ได้ ถูกไหมครับเราต้องไปเลือกจากที่หนึ่งซึ่งถึงแม้มีราคาแพงกว่าเราก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเรื่องราวของภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับและประเด็นสุดท้ายครับอาจารย์ดาวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
อืม
นั่นก็คือเรายังคงยึดติดกับการดำเนินชีวิตแบบเดิมครับ
อืม
หมายความว่ายังไงเอ่ยหมายความว่าเราทุกคนเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยววิกฤตต่างๆพวกนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
นะครับดังนั้นเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับใช้น้ำมันเหมือนเดิมนะครับทำ มีรูปแบบการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมแต่พอการที่เราใช้เหมือนเดิมแต่ว่าทางฝั่งราคาขาขึ้นมันสูงเนี่ยนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่4รวมกันงั้นโดยสรุปนะครับฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ COP26 นะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็เรื่องของการดำเนินชีวิต แบบเดิมๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพราะโลกมันเปลี่ยนเราก็คงต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันก็อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งใหญ่ๆที่อยากแชร์ด้วยนะครับส่วนประเด็นที่2เนี่ย ผมคิดว่าในเรื่องพลังงานก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นครับจันดาวแล้วก็ สองสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆนะครับในยุคอนาคตนะครับนั่นก็คือเรื่องของพลังงานสะอาดครับ
อืม
นะครับที่ ในอนาคตอันใกล้นะครับ10ปี15ปีหลังจากนี้เนี่ยครับประเทศไทยน่าจะมีพอร์ตในเชิงของ renewable energy นะครับหรือ clean energy มากกว่า 50-60% แน่นอนนะครับซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับต้นทุนนะครับ
อืม
มาพร้อมกับการปรับตัวของพวกเรานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2ครับที่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องพลังงานก็ผมได้เล่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านฟังไปแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของ
อืม
carbon neutrality นะครับว่าบทบาทของฝั่งที่มันเป็นคนทำทางด้าน
อืม
supply นะครับกับคนที่ดูทางด้านการใช้เนี่ยนะครับคนผลิตกับคนใช้เนี่ยมันต้องมีความสมดุลซึ่งกันและกันครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ข้อมูลใน step ต่อไปครับจันดาครับผม
โอ้ค่ะเรียกว่าพอฟังพี่โอนะคะได้ยินคำศัพท์มานะคะจาก4ข้อนะคะที่พี่โอพูดมานะคะมีตัว demand supply นะคะมันไม่สมดุลกันนะคะแล้วก็การชะลอการลงทุนใน
ครับ
พลังงานที่เป็นฟอสซิลนะคะแล้วก็ตัว geopolitics อันนี้ก็เป็นคำที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ทุกคนเห็นอยู่ในข่าวเนาะแล้วก็การยึดติดนั่นเองนะคะเราอาจจะยังคุ้นชินกับสิ่งเดิมๆนะคะแล้วก็มีคำอีกคำว่าพลังงานสะอาดแล้วก็
ใช้ชีวิตแบบเดิม ครับ
carbon neutrality คือมีคำศัพท์เยอะมากๆเลยพี่โอเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละคำนะแนวคิดของการประหยัดพลังงานเพื่อความยั่งยืนเนี่ยค่ะ
<laughs> ครับ
ศัพท์พวกนี้มันมาช่วยในแนวคิดพวกนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ได้ครับจันดาวขอบคุณ น้องดาวแล้วก็ทุกท่านนะครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่า ผมนำเรียนไปแล้วนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยนะครับในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีความต้องการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 1,200 เมกะวัตต์ทุกปี นะครับ นะแต่ว่าพอมันในช่วงโควิดมันก็ดาวลงไปบ้างแต่ว่ากำลังจะบอกทุกท่านว่ามันก็คือเงินลงทุนของประเทศนะครับที่ต้องลงทุนอันนั้นคือทางฝั่ง supply นะครับอันนั้นคือทางฝั่ง supply ที่มันก็ต้องผลิตนะฮะนะครับแต่ทีนี้ผมได้ให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่าเวลาเรามองเนี่ยครับประเทศเราตั้งเป้า carbon neutrality ทางด้านภาคพลังงานเชื่อมโยงกับภาค ของประเทศด้วยนะครับ2050เนี่ย ผลสุดท้ายเนี่ยมันจะมีคาร์บอนครับอาจารย์ดาวนะครับที่ปล่อยออกมาประมาณ 70-100 ล้านตันครับ
อืม
นะฮะอยากให้ทุกท่านมองจินตนาการภาพวงกลมอันนี้ไว้ตรงกลางนะครับ ถ้าเราอยากจะเป็น carbon neutrality 2050เนี่ยในภาคพลังงานเนี่ยเราต้องมีคาร์บอนเนี่ยที่อยู่วงตรงเนี้ย 70-100 ล้านตันปัจจุบันนี้เรามีประมาณ300กับ400นะทีนี้ลดเยอะนะเห็นไหมอาจารย์ดาวลดเยอะนะครับ
อืม
ทีนี้เราลองมาดูฝั่ง supply side ครับฝั่งผู้ผลิตบ้างน้องดาวครับจากปี 2019เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะมีโควิดเนี่ยนะครับเรามีคาร์บอนที่ปล่อยจากภาคนี้ประมาณ95นะครับถึงประมาณ110ล้าน ตันคาร์บอนครับ นะแต่ว่า จาก90ถึง100กว่าๆเนี่ยนะครับณปี2050ต้องลดให้เหลือ35
โอ้ค่ะ
<laughs> น้อยกว่า1ใน3เองนะเธอถูกไหมฮะมันลดลงเยอะนะครับดังนั้นทางฝั่ง ผู้ผลิตเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาจะผลิตพลังงานสะอาดนะครับเขาต้องปรับตัวเยอะแยะเลยครับอาจารย์ดาวแต่ถ้าว่าอีกฝั่งหนึ่งเรา ขยับมาดูฝั่งผู้บริโภคบ้างทางฝั่ง demand side ปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ดาวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน170ครับ
ร้อย
ต้องลดให้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับ
170
35ถึง60ครับ
โอ้โฮ
<laughs> เห็นไหมครับคือกำลังจะบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับว่า ทางฝั่งที่มันฝั่ง demand side เนี่ยอุปสงค์เนี่ย เราต้องปรับ กันเยอะมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าอย่าลืมนะฮะจาก170กว่าๆเนี่ยเราต้องลดเหลือประมาณ35 40ถึง60เองอะนะครับมันเลยเป็นที่มาครับนะอาจารย์ดาวแล้วก็ทุกท่านครับที่ผมบอกว่าอยากถือโอกาสนี้นะครับที่เราผจญกับวิกฤตพลังงาน นะครับใช้โอกาสนี้ในการที่จะเริ่มนะครับดู something หรือถ้าทราบข้อมูลวันนี้จากดร.โอแล้วก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะถ้าท่านไม่ปรับวันนี้ในอนาคตอันใกล้ท่านก็ต้องปรับแล้วก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี นะแต่ถ้าพวกเราปรับวันนี้เนี่ยมันช่วยเราได้แบบเรื่องใหญ่ๆเลยนะครับคือเซฟเงินในกระเป๋าอาจารย์ดาว
อืม
ใช่ถูกไหมครับเพราะค่าไฟมันก็แพงขึ้นนะครับหน่วยปัจจุบันนี้ก็4 บาทกว่าๆแล้วมีแนวโน้มจะขึ้นอีกนะครับครับผม
ค่ะเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะคือถ้าเราไม่ทำตอนนี้ก็ภายภาคหน้าก็จะมีสิ่งมีมือยื่นมาบังคับให้เราทำใช่ไหมคะพี่โอ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เรียกว่าเป็นอะไร ที่ฟังแล้วต้องลดเยอะมากๆเลยค่ะค่ะแล้วพอ
ตื่นเต้นไหม เออ
จาก170เหลือ30เนี่ยค่ะก็แบบว่า
ใช่
อะไรที่ น่าจะต้องมีแนวทาง
อันนี้ อันนี้พี่พูดตามตรงเลยถือโอกาสนี้เอาข้อมูลนี้มาแชร์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านผ่านรายการเรา
ค่ะ
นะครับว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยบทบาทของผู้บริโภคนะครับ ทั้งในส่วนที่เราเป็นผู้บริโภคไฟฟ้า เราใช้ รถยนต์เนาะน้องดาวเนาะนะครับแล้วก็ ภาคอุตสาหกรรมก็นับว่าเป็น demand เหมือนกันนะครับผมว่าในฝั่งกลุ่มทางฝั่ง demand side เนี่ยต้องปรับตัวอะไรเยอะครับครับผม
ค่ะพอพูดถึงการปรับตัวเนี่ยพี่โอความท้าทายในการเพราะมันต้องมีความร่วมมือของแต่ละภาคส่วนโดยเฉพาะประชาชนนะคะความท้าทายในการสร้างความร่วมมือค่ะของประชาชนในการช่วยกันประหยัดพลังงานเนี่ยค่ะมีเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วเราจะมีหนทางไปอย่างไรบ้างคะ
ครับ ได้ครับ พี่มองมุมนี้ว่าตัวความท้าทายเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะไปมองตัวนั้นน่ะอยากให้ทุกคนรู้จักคำว่า last mile ก่อน นะ last mile เนี่ยหรือเจ้า mile สุดท้ายเนี่ยครับเขาบอกว่า เวลาเราบูรณาการนะครับภาคพลังงานกับภาคประชาสังคมอะไรต่างๆเข้าด้วยกันหรือแม้กระทั่งภาคในการเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีอยู่3 mile ด้วยกันไมล์ที่1เนี่ยคือการลงทุนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครับ ทำระดับประเทศนะครับไมล์ที่2เนี่ยคือการเชื่อมโยงลงไปในระดับภูมิภาคนะครับทำให้ อำเภอตำบล นะครับหมู่บ้านเนี่ยไฟไม่ดับ นะครับแต่ last mile หรือ mile ที่3เนี่ย มันคือเรื่องที่ปัจเจก นะครับในระดับปัจเจกบุคคลที่จะต้องปรับตัวแล้วก็มีการตระหนักรู้แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งจะบอกว่าหนึ่งในความท้าทายใหญ่มากๆเลยนะครับของวงการนี้นะฮะคือเรื่อง last mile น้องดาว เพราะว่าตัว last mile เนี่ยนะครับมันมีความท้าทายใหญ่ๆ2ข้อ นะครับ1นะครับก็คือมันคือกรอบความคิดนะครับมันคือ mindset ของผู้ใช้พลังงานนะครับหรือคนที่เป็นผู้บริโภค นะครับเราอาจจะอยู่ในช่วงที่มันสบาย แล้วก็ไม่ได้มี geopolitics ไม่ได้มีความขาดแคลนไม่ได้มีวิกฤตอะไรต่างๆเกิดขึ้นมานานนะครับเราเลยรู้สึกว่าไอ้ตัว last mile เนี่ยมันเป็น a must นะครับหรือมันเป็นแบบ just complementary อ่ะที่คุณต้องให้มานะครับแต่ว่าความท้าทายประเด็นที่2ครับนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือตัว last mile เนี่ยเชื่อไหมครับน้องดาวถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันในการขยับหรือดูแล last mile ตัวนี้ได้สัก 10-15% นะครับน้องดาวจากเมื่อกี้ที่พี่พูดไปประมาณ170ที่เราผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ขอประมาณ 10% หรือ 15% save เงินประเทศได้ประมาณ 150,000 ล้าน
โอ้
<laughs> ดังนั้นกำลังจะบอกทุกคนว่าถ้าเราลดlast mile นะครับลดความสะดวกสบาย ลดความคิดที่เราจะมองว่าทุกอย่างเป็น complementary ฉันต้องได้นะครับเราต้องเปลี่ยนมุมมองในการคิดว่าการใช้ไฟไม่ใช่หลังจากนี้นะครับไม่ใช่การไปพักโรงแรมหรือไปพักรีสอร์ทหรู ที่ consume แบบเต็มที่นะครับแต่เราต้องมองว่าไอ้ตัว last mile เนี่ยมันเป็นบทที่มีความสำคัญ และอยากจะบอกทุกท่านนะครับหลายคนอาจจะบอกอุ้ย แต่โอ้แล้วถ้าทำ last mile เนี่ยมันมีผลลัพธ์เชิงบวกอะไรบ้างนะครับที่ convince พี่น้องประชาชนนะครับก็มี 4 มุมด้วยกัน มุมที่ 1 บอกไปแล้วนะครับเราช่วยพาประเทศเราให้ไปสู่ carbon neutrality net zero นะครับในโลกอนาคตคือยังไงซะ คนที่จะมาเที่ยวประเทศ คนที่เขาจะ judge หรือให้ ranking ประเทศนะครับ อาจารย์ดาวก็อยู่วงการสิ่งแวดล้อมด้วยกันเนาะเราก็รู้ว่าเรื่อง climate change เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาเป็นเบอร์ต้นนะครับอันนี้เรื่องแรกนะครับถือไว้เป็นฐานที่เข้าใจแต่อีก 3 มุมเนี่ยมุมที่ 1 ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามัน save เงินได้ประมาณ 150,000 ล้าน และเงินนี้มันจะไปไหนรู้ไหมครับอาจารย์ดาวกลับไปเยียวยาพวกเราในการลดค่าไฟ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับกลับไปเยียวยาลดพวกเราในการลดค่า FT ลดค่าน้ำมันนะครับเบนซินดีเซลหรืออะไรต่างๆที่เราใช้นะครับอันนี้คือมุมที่2นะครับมุมที่3ครับนั่นก็คือ save เงินในกระเป๋า
อืม
เพราะว่าเราลด 10% นะครับลด 15% ก็คือเรา save เงินในกระเป๋านะครับต้องบอกทุกท่านว่า ค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับตกประมาณสัก 4,500 นะครับประมาณนี้นะครับ 4,500 กว่าๆเนี่ยนะฮะ1 ใน 3เป็นค่าไฟ2 ใน 3คือค่าน้ำมันดังนั้นถ้าเราใส่ใจกับเรื่อง last mile ตัวนี้ ก็จะมีเงินในกระเป๋าที่ save กลับมาได้อย่างน้อยก็ 1,000-2,000 นะครับและสุดท้ายครับอาจารย์ดาวท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ 150,000 ล้านเนี่ยถ้าเรา save ได้นะครับและอย่างยั่งยืนเนี่ยมันจะเป็น room ครับในการที่เราเงินส่วนนี้หรือเงินที่สะสมหลังจากนี้ในอนาคตเนี่ยไปลงทุน
อืม
เพื่อสร้างพลังงานสะอาดเพื่อสร้างเทคโนโลยีในการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือไปช่วยในการปลูกป่าต่างๆในอนาคตเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำคนละนิดคนละหน่อยปรับคนละนิดคนละหน่อยจริงช่วยเยอะมากครับอาจารย์ดาวครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าตัวปัจเจกบุคคลนะคะก็มีความสำคัญมากพอพี่โอพูดถึงตัวเขาเรียกว่าconvince หรือว่าเจ้าตัว incentive ว่าคนที่ช่วยปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้าง จากภาพใหญ่เลยที่เห็นแบบโอเคได้ระดับประเทศนะคะคนอาจจะยังรู้สึกไม่ใกล้ชิดมากแต่พอมาถึงว่าเฮ้ยเรา save เงินในกระเป๋าได้เดือนละเป็นพันสองพันอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าตัว tax ต่างๆอะไรต่างๆที่มันจะกลับเข้ามาสู่เงินกลับเข้ามาสู่ระบบใช่ไหมคะพี่โอตรงนี้ค่ะมันทำให้เกิดความยั่งยืนไหมคะพี่โอค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับน้องดาวต้องบอกว่ามุมนี้มันจะทำให้เกิดความยั่งยืนครับเวลาเรามองความยั่งยืนเนี่ยนะครับเวลาเราใช้เลคเชอร์เด็กๆกันเนาะเราก็จะบอกว่ามันมี2มุมเนาะหนึ่งก็คือ for next generation เราทำเรื่องราวพวกนี้แน่นอนมันทำให้ next generation ของเรามัน happy อ่ะนะครับก็มีความสุขนะครับอันนี้ชัดเจนมุมที่2ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นมันต้องเกิดบนมุมของ 3P ครับ profit planet แล้วก็ people นะครับแน่นอนคือมุม profit เนี่ยนะครับน่าจะถ้าเราประหยัดนะครับหรือ โรงงานอุตสาหกรรมประหยัดนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น profit กลับไปให้เขานะครับในเวลาเดียวกัน people ก็จะได้นะครับในเชิงของการเยียวยาเงินไอ้ตัว last mile ประมาณแสนกว่าล้านเนี่ยที่วนกลับไปในการเยียวยานะครับช่วย people ได้และในเวลาเดียวกัน planet ก็ดีด้วยถูกไหมครับเพราะปัจจุบันนี้ถ้าเราเดินหน้ากันเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเลยประมาณ 2035 2040 ก็จะเป็น point of no return เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็นี่แหละครับคือความยั่งยืนนะ
เรียบ
<laughs> ครับ
พอไปถึงจุดนั้นคงไม่มีใครอยากให้ถึงจุดนั้นนะคะ point of no return นะคะ
ใช่
ทุกคนต้องช่วย
ใช่ครับ
ค่ะก็สุดท้ายนี้ค่ะขอให้พี่โอช่วยฝากทิ้งท้ายนะคะถึงท่านผู้ฟังค่ะ
ได้ครับก็จริงๆมีโอกาสเขียนบทความนะครับนะชื่อว่าจากวิกฤตพลังงานโลกนะครับทราบแล้วเปลี่ยน สู่การบริโภคที่ยั่งยืนนะครับก็ publish เผยแพร่อยู่ที่เว็บไซต์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ที่ Facebook นะครับก็คิดว่าน่าจะมีการแชร์ไปมุมต่างๆบ้างแล้วแหละข้างในนี้ในบทความนะครับมันจะมีแนวทางที่ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับเขาใช้ในการประหยัดพลังงานครับจันดาว นะมาดูกันว่าฝรั่งเศสอินเดียญี่ปุ่นเขาทำอย่างไรนะครับรวมไปถึงมีมาตรการนะครับที่ประเทศไทยของเรา recommend ด้วยนะครับโดยรวมๆเนี่ยนะครับถ้าทำได้ทำดีเนี่ยนะครับมันก็เซฟเงินรวมๆเนี่ยผมว่ากับ 3,000 4,000 ต่อเดือนเหมือนกัน นะครับก็เลยขออนุญาตฝากทิ้งท้ายนะครับให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ถ้ามีโอกาสเข้าไปดาวน์โหลดบทความนะครับผมคิดว่าอยากรบกวน sharing นะครับเรื่องราวดีๆพวกนี้ครับเมื่อท่านทราบแล้วช่วยแชร์ท่านทราบแล้วช่วยเปลี่ยนครับให้กับประเทศนะครับผมคิดว่านี่คือเรื่องความยั่งยืนของประเทศไทยอย่างแท้จริงครับใช้โอกาสนี้เหมือนที่ท่านอาจารย์ดาวพูดพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลเป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาพูดจาประสาช่างกับเราในเช้าวันอาทิตย์นี้ค่ะ แล้วก็
ขอบคุณครับอาจารย์ดาวครับ
ท่านผู้ฟังนะคะถ้าท่านต้องการติดตามนะคะบทความต่างๆนะคะของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะหรือว่าบทความที่อาจารย์พิสุทธิ์พูดไปนะคะก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ www.eng.chula.ac.th ค่ะก็มีบทความหลากหลายเลยนะคะที่สามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะอ่านไม่ยากนะคะอ่านสนุกค่ะแล้วก็รายการนี้นะคะก็ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ค่ะก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ